<laughs> ตายเลย คือตายทีตายโอ้โหโคตรเยอะ ตาย เฮ้ย เออ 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 ไม่ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ทุกคน โอ้โห มาตอนนี้อ่ะ คือมาตอนนี้เลยเหรอ โอ้ย จะมาไม่มา นี่คือมาตอนดวงจันทร์นะ บัตรมูนนะ โอ้โห ตอนนี้คือซอมบี้จะเกิดโคตรเยอะ แล้วมันนอนได้ป่าวะเนี่ย นอน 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 แล้วก็นอนได้ดีกว่า แต่ว่าคนนะ เราจะไม่นอนนะ เพื่อความท้าทายของเรานะ บัตรมูนทั้งทีเขาอยากรู้จังเลยมันเป็นยังไงของนะ อันนี้ผมประสบการณ์ครั้งแรกของนะ อยากรู้บัตรมูนเป็นยังไงนะ ถ้ามันเริ่ม โอ้โห นอนเป็นคนแรกเลยวะนะ ถึงนอนไปก็ไล่ไปอยู่นะ เจ้าเราไม่มีทางรอดหรอก นี่ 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 เอากระดูกกินไหม <laughs> แล้วคัง เก่ง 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 โอ้ย นี่ เก่ง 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 โอ้โห มีดาบด้วย เออ แล้วก็มีดาบนี่หว่า แล้วก็สู้มันได้หนึ่งคน ดาบเราต้องห้านะ เลือดมันต้องโคตรเยอะ โอ้ย ดูเราเรียกว่าต่างชั้นกันมาก โอ้ มา ถึงเราจะไม่มี เราจะอาวุธเราจะไม่แข็งแกร่ง แต่เราก็สามารถสู้มันได้นะ เออ เราต้องเตรียมพร้อมมาก่อนนะ โดยการเล่นแบบ โอ้ ตกใจเลยนะ มา เรามีวิธีจัดการมันนะ มา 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 อันเนี้ยเป็นกลยุทธ์ขั้นพิเศษตรงนะ เฮ้ย มืดจริงๆบ้านเรานะ มาจุดไฟหน่อย จุดไฟหน่อย เดี๋ยวบ้านมันจะไม่หลอนเกิน นี่ไงมันฐานของนี้ เราต้องขุดรูก่อนนะ ใช่ เราคนอาจจะรู้นะ คนที่เคยเล่น Minecraft มาก่อนมั้ง อาจจะรู้แต่ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะ เรามาปั๊มคิวนะ เอ้า มา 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 โอ๊ย ตีทำไมวะเนี่ย นี่ มา พร้อมหรือยัง มีดาบแล้วใช่ไหม ฮะ มีดาบอ่ะ เมื่อกี้ถืออะไรนะ เมื่อกี้เห็น อ้าว ฮะ เดี๋ยว เออ ลืมไปเลยว่ะนะ มันอยู่ตรงอื่นไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ย เสียเวลาเกิน มันรู้สึกเดินถูกวะเนี่ย มันรู้สึกเหมือนใครว่าวะนะ มามามาคนนะมีท็อตใช่ไหมเอาท็อตมาหน่อย มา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 ตั้งท็อตมาตั้งท็อตเราจะมาพร้อมการ สังหาหมู่นะมามาแต่ไม่รู้ว่าอาวุธตั้งบนไม่ใช่ตั้งล่าง โอเคโอเคออกไป มานะ หมูหมามาแมวจัดการมัน ตีมันตีมันนั่นแหละนั่นแหละทำเอ้ย โอ้ยตีโคตรแรง มามาเอ้ยเร็วตีตีตีลุงอย่า เร็ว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  รีบฆ่ารีบฆ่า ไม่ช่วยตีวะเนี่ยมีทำไม โอ้โห รู้ใช่ไหมว่าเอ้ยไม่หาตีใช่ไหมแต่หมูมันเข้ามาได้หว่าแต่ไม่เอานะไอหมูนี่มันติดบั๊กนะมันไม่เข้ามาได้หรอกดูดิมันตายไปเป็นยกกองแล้วอ่ะดูซอมบี้ดิ เราใช้ความเฉียบฉลาดนะ นี่มันดูดิโอ้ย ทำอะไรอ่ะ ผมด่าพังแล้วนะเปิดจ้างก็เลยด่าพังแล้วก็มีหมัดตรงหน้า โอ้ยใครไปตีวะเนี่ยเฮ้ยซอมบี้คานเฮ้ย มาดิคิดว่าเก๋าแล้วเราอ่ะ มันไส้มานานแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันไส้มานานแล้วไอ้ตัวเนี้ยเออมันไส้จริงๆเฮ้ยฟังไว้ อุ้ยโคตรเหล็กอ่ะ โอ้ ไปดูดิจำนวนมันอ่ะ โหตายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโหนะหมาปลาแมว มาดิมาดิ ถ้าผมมีลาวาผมก็จะพา กดแล้ว ผมก็จะพาลงลาวาเลยนะฮะ โอ้ยเยอะจังเลยวะเนี่ย มันก็เยอะถ้าไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าผมบอกแล้วว่ามันยึดอะมันก็น่าจะยึดตอนในตอนหน้าเขานะไอตอนนี้ยังไม่สร้างบ้านเลยนะโคตรเยอะ ตอนนี้เยอะสุดแล้ว ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะซอมบี้มันไม่หายหัวไปไหนเหมือนกันนะ อาจจะไป แพร่เชื้อใส่คนอื่นแล้วมั้งนะ มีดาบจะไม่สู้อ่ะ มีดาบไม่สู้อ่ะเราฮะ มึงไม่ว่าดาบพังนะดาบพังนะ เดี๋ยวโดนแกโดน นี่นอนนี่เตียงเลย นอนเลย <laughs> เอ้ย อีนอนเลยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ย อย่า เอ้ยดูสักเป้าฮะเราโอ้ยเจ็บเฮ้ยเราเดี๋ยวตาย เซฟก่อน นี่เตียงเนี่ยเดี๋ยวมันตาย อย่า โอ้ย กวนใช่ไหมเรานะกวนใช่ไหมกวนใช่ไหมลงไปเลยลงไปขับไล่ไล่สน เอ๋ คุณก็จะหลับจะนอน ปัดมูลมันก็สมิธก็ตีแรงเหมือนกันนะ เอ๋อย่านะ อย่านะ อย่านะ เอ้ยอะไรอะเขียนอะไรอะ เอาเต้นเหรอเราตกใจอะไรขึ้นบนมุมจอนะ เออ เออ เออโอ้โอ้โอ้ แล้วผมยังไม่ได้นอนดิโอ้มีคนหนึ่งคนที่ทำให้ผมไม่ได้นอนนะ เรียกว่ามันแบบมันบัตรมูลด้วยประเด็นเอ้ย อีใครนะเนี่ยทำให้ไม่ได้นอน โอ้ย รีบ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  โอ้ยเกือบไปแล้วนะ โอ้ยรีบนอนรีบนอนรีบนอน โอ้ยนอนไม่ได้ด้วยทุกคนประเด็น โอ้โห มันเป็นเพื่อนเหรอฮะ เออนี่เราทำยังไงวะเนี่ย โอ้ สถานการณ์อย่างนี้ต้องจุกหรือกันเราแหละ จุก ใช่จุกไม่ทันนะ อุ้ยมันเหล็กจังเลยอ่ะ ถ้าเกิดความเหล็กผมก็ขออภัยด้วยนะ รอไว้รอไว้โอ้โห โอ้ยคนเราผู้ชาย โอ้ย อี ใครเนี่ยมีคน เดี๋ยวไม่ช่วยแหละ นี่ โอ้โห มากันเยอะเลยนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอู้อู้อุ๊ฟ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 โอ้ย ตั้งดิตั้งดิตั้ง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 เอ้ยออกไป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  เออโอ้ย หมดกันสักทีหยุดกันสักทีนอนเลยนอนนี่อยากเจอลูกไปนอนแล้ว นอนเลย อย่า ออกไป เอ้ยกูจะนอน โอ้โห มีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาใช่ไหมฮะ มีปัญหาใช่ไหม เอออย่าต้องเถียงขอร้องจะนอน เดี๋ยวจะตายแน่นอน นี่ อี โห นายต้องคาบอาวุธก่อนนะขอแป๊บนึงผมขอเอาคาบไปนะผมทนไม่ไหวแล้ว ใช่มันทนไม่ไหวแล้ว มีคนหนึ่งคนนี้ มา อยากดวลดาบดวลดาบใช่ไหมมา อยากโอ้ยจะตายอยู่แล้วอย่าพด เฮ้ย ไม่ได้นอนใช่ไหมไม่ได้นอนไม่ได้นอน อ่ะ โอ้ย ดูกันพอทีเถอะนอนเถอะ ผมตาขอบตาดำแล้วนะ ไอ้ไม่ได้นอน โอ้ย ไม่น่ามาเต้นต่อหน้าอีกนะไม่น่ามาเต้นอยู่นานมันจะมืดเช้าแล้ว เอ๊ ผมไม่ต้องนอนแล้ว นี่เอาเตียงกันเพื่ออะไรครับเนี่ย นี่มีเตียงก็ไม่ยอมนอนนะ ฮะเตียงหายไปแล้วมั้งนะ ฮะ เออเตียงหายก็ดีนะผมไม่ได้นอนสักก่อนเนี่ยวันนี้ไม่ต้องนอนแล้วนะ เนื้อก็มีเอ๊ะผมมีหนังนะ เนี่ยผมมีเกาะนะนี่มีเกาะคนเดียวนะเฮ้ยไม่มีเกาะเราอะไม่มีเกาะเลยนะ เอาไม่ยอมนอน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไม่ยอมนอนดีนะสายผมเอ๋ เฮ้ยผู้ช่วย ทำไมไม่ดึงนอนสักทีเนี่ย มีหมวกด้วยเราอะแต่โทษทีครับผมมีเกาะ โอ้ยนอนเนี่ย เอา โอ้ยโอ้ทุกคนดูดิกวนผม นอน แต่ผมไม่ตื่นมันเนี่ย สงสัยนอนไม่หลับผมนะ ใช่คือบัดมูนบนบ้านจะนอนเหมือนมูนได้นะผมนะ ใช่ครับนอนไม่ได้ นอนได้แต่มันนอนไม่ได้ครับนะคือนอนแล้วแต่มันไม่ยอมตื่น อะไรครับเนี่ย นอนแล้วมันไม่หลับโหนะผมเฟยกินกาแฟเยอะเกินไป โอ้ย นี่ เวลาตอนไม่ยุ่งนะมายุ่งผมคนเดียว เอ้ยเวลาคนมามุมมองนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเวลาคนเอ๋ เอาล่ะผมก็ ขอจบคลิปมันตอนนี้ครับว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายอาฮายโฮ อ่ะอุ้ยถึงก็อื่นเหมือนกันนะเนี่ยบ๊ายบายอ่ะ